สวัสดีค่ะ ใครเจอไลฟ์นี้ห้ามพลาดเด็ดขาดนะคะ บอกเลยว่าราคาถูกมากๆเลยค่ะ เข้ามากดนะคะ สั่งซื้อได้เลยนะคะ ช้าอาจหมดนะคะ อดได้ของดีราคาถูกนะจ๊ะ รีบๆนะคะ บอกเลยว่าโคตรถูกมากเลยนะคะ โปรจุกๆเฉพาะไลฟ์นี้เท่านั้นจ้ะ จากปกติ 100 เหลือเพียง 49 บาทเท่านั้นนะคะ 49 บาทเท่านั้นค่ะ เข้ามาแล้วนะคะ กดติดตาม กดแชร์ กดใจให้พี่แมวด้วยนะคะ ซึ่งจะได้คูปองที่พิเศษและก็เก็บเงินปลายทางจ้า คุณลูกค้าขา ได้ราคากันเท่าไหร่บ้างจ๊ะ คอมเมนต์ได้เลยนะคะ พี่แมวแจกโปรเพียง 5 นาทีเท่านั้นนะจ๊ะ เดี๋ยวค่ะ จะลงไลฟ์แล้วนะคะ มาแจกโปรเพียง 5 นาที นาทีทองเพียง 5 นาทีจ้ะ จากไลฟ์นี้เท่านั้นนะคะ เพราะจากปกติ 100 นะคะ เหลือเพียง 49 บาทเท่านั้นค่ะ เป็นช็อกโกแลตนะคะ นมสูตรพิเศษนะคะ เป็นรูปหัวใจมี 3 ขนาดนะคะ เป็นช็อกโกแลตป๊อกโกแลตนะคะ 3 แบบ 3 สไตล์นะคะ มีขนาด 3 ลูกขนาดเล็กค่ะ 5 ลูกขนาดกลาง 8 ลูกขนาดใหญ่นะจ๊ะ อร่อยเข้มข้นหอมกลมกล่อมนะคะ ฟินมากๆเลยค่ะ เหมาะสำหรับเป็นของขวัญวันวาเลนไทน์นะคะ มอบให้กับคนที่เรารักค่ะ โปรจุกๆเพียง 5 นาที แม่ค้าจะลงไลฟ์แล้วนะคะ ใครสั่งแล้วพิมพ์มาหน่อยค่ะ จะได้ไม่ตกหล่นนะจ๊ะ กดตะกร้าได้เลย อย่าซื้อเพียงชิ้นเดียวนะจ๊ะ บอกเลยว่าโคตรคุ้มมากๆเลยนะ หมดแล้วหมดเลยนะคะ ซื้อไปฝากคนที่รักนะ ไม่ว่าจะเป็นคุณพ่อคุณแม่นะคะ คุณลุงคุณป้าคุณน้าคุณอานะคะ เพื่อนๆสมัยเรียนนะคะ เพื่อนๆที่ทำงานได้หมดจ้า ได้หมดเลยนะจ๊ะ เข้ามาแล้วนะคะ ใครเข้ามาแล้วนะคะ กดจิ้มสั่งซื้อได้เลยนะจ๊ะ สวัสดีค่ะ ใครเจอไลฟ์นี้ห้ามพลาดเด็ดขาดค่ะ บอกเลยว่าราคาถูกมากๆเลยนะคะ เข้ามาแล้วนี่กดได้เลยนะคะ ช้าอาจหมดนะคะ อดได้ของดีราคาถูกนะจ๊ะ รีบๆนะคะ บอกเลยว่าโคตรถูกมากๆเลย โปรจุกๆเฉพาะไลฟ์นี้เท่านั้นจ้ะ จาก 100 เหลือเพียง 49 บาทเท่านั้นนะจ๊ะ กดติดตาม กดแชร์ กดหัวใจให้พี่แมวด้วยนะคะ จะได้คูปองที่พิเศษ แล้วก็เก็บเงินปลายทางจ้า คุณลูกค้าขาได้กันเท่าไหร่จ๊ะ คอมเมนต์ลงมาหน่อยเนาะ แต่ละคนนะคะ จะได้ราคาไม่เท่ากันนะคะ วันนี้แม่ค้ามาแจกโปรนะคะ เพียง 5 นาทีเท่านั้นนะคะ 5 นาทีทองนะคะ 5 นาทีเท่านั้นจะลงไลฟ์แล้วนะคะ ปกตินะคะ 100 บาท เหลือเพียง 49 บาทเท่านั้นจ้ะ เป็นช็อกโกแลตนมสูตรพิเศษนะคะ เป็นรูปหัวใจมี 3 ขนาดนะคะ ช็อกโกแลตป๊อกโกแลต 3 แบบ 3 สไตล์นะคะ มีขนาด 3 ลูกเป็นขนาดเล็ก 5 ลูกขนาดกลางนะคะ 8 ลูกขนาดใหญ่นะคะ อร่อยเข้มข้นนะคะ ฟินมากๆ จะเป็นสำหรับเหมาะเป็นของขวัญวันวาเลนไทน์ มอบให้กับคนที่รักนะคะ โปรจุกๆเพียง 5 นาทีเท่านั้นจ้า